การตั้งค่าให้มือถือ vivo เอ หนึ่ง ห้า นะครับ รับคำพูดให้พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่การจัดการระบบนะครับ มาที่ภาษาและการป้อนข้อมูลนะครับ แล้วก็เข้าที่ Google พิมพ์ด้วยก็ออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาพิมพ์ดูนะครับ มาที่ไฟล์เดิมนะฮะที่เราทำงานอยู่นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็คลิกเครื่องหมายไปพิมพ์ด้านล่างนะครับ กดตรงนี้ครับ ปิดนะครับ อย่างนั้นเราค่อยมาจัดตำแหน่งอะไรเนี่ยครับ ครับนี่คือตัวอย่างครับ เราก็ปิดไปครับ